สัญลักษณ์นั้นคืออะไรนะคะ จะให้คนละห่วงนะคะ เราจะโยนจนครบทุกคนแล้วเราค่อยมาตอบกันพร้อมกันทีเดียวนะคะ
จะดี อ๋อ
เดี๋ยวดูผมเลยนะพี่ดูไหมนะ
มาโยนอ่ะ เฮ้
กดดันกดดันเอาเลยค่ะ
อืมเอาเออ อืม
โอ้ยขี้กากอะ
ไม่เป็นไรนะคะ บางคนเก่งเด้อบางคนเก่ง
เฮ้ยพี่ดีถามหน่อยพี่ดีถามหน่อยถามหน่อยผมกดวิดีโออยู่
อันนี้โยนให้ใหม่หน่อยค่ะ
โอ้ยขาอย่างยาวไหม
เย้มีใครอยากลองอีกครั้งไหมคะ มีใครอยากลองอีกครั้งอ่ะอ่ะอ่ะ
ได้ไหม
แก้มือแก้มือ
อืมเฮ้
ไม่เป็นไรมีใครอยากลองอีกไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตอบพร้อมกันนะคะ ว่าสัญลักษณ์พวกนี้คืออะไร เริ่มจากตัวนี้ค่ะ
ยุ่นหลายเท่าหลายเลยไปเลย
ตัวนี้คืออะไรคะ
ไฟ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 บอก
ฮะ
เร็วไป
สารออกซิไดซ์นะ
ได้
ค่ะ
อันตราย อันตรายอ่ะสารพิษอันตราย
อันตราย
อันตรายอะไร
จาก
วัตถุมีพิษถูกต้องนะคะ
มีพิษ
นี่ค่ะ
ใส่แว่น
ใส่เนี่ย
อันตรายจากสารระเหย
แสง
ได้มีอะไรนะคะ
แสงแสงตา
ฮะ
แสงเข้าตากระเด็นเข้าตาเขาเรียกอะไรวะ
สารสารเข้าตา
ข้างหลังอ๋อข้างหลัง
ไม่ได้ยินเลยค่ะดังๆหน่อย
สารเข้าตา
มาใกล้ๆก็ได้นะ
ไม่เห็นตาคืออะไรวะ
สารเคมีเหลว ฮะ แว่นตาป้องกันอันตรายต่อใบหน้า
ไม่รู้วะ
ผู้ผู้ระเบิดผู้
นั่นไงวัตถุระเบิด
ไม่ได้ยินเลย
วัตถุระเบิด
วัตถุระเบิด
ค่ะวัตถุระเบิดนะคะ อันนี้ค่ะ
หน้ากาก
หน้ากากอย่าง
กันสารเคมี
อะไรวะ
หน้ากากหมู
อ๋ออันนี้ค่ะ
หน้ากากแมวเคมีมือ
สารกัดกร่อน
กันก่อนชุดอะชุดอะไรคืออะไรวะ
ชุดหมี
สารเคมี ชุดป้องกันสารเคมี
ถูกต้องนะคะอันนี้เราใส่ตอนไหนคะ
ตอนเหตุงาน
ใส่ใส่ตอนมีเคมี
ใส่ตอนสารเคมีตกระไหลเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
อะไรอะหน้ากากแมสแมส
แมส
ป้องกันอะไรคะ
โควิด
สองจุดห้า
เชื้อโรค
ใช่ฝุ่นละออง
ฝุ่นละอองของ
ลอง
PM สองจุดห้า
เออ มันมอ
อะไรวะนะ
ไอ มันคืออย่างน่ะ อันตรายต่อสุขภาพ
อันตรายต่อสุขภาพถูกต้องนะคะ
ปฏิโท ระเบิด
เหมือนเดิมผู้ระเบิด
ระเบิดนะ
อะไรอ่ะ
ตกสิ่งแวดล้อม ตกปลา
อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
เออ ตกปลา
ค่ะ
ไอแว่นตาน่ะ
แว่นตาป้องกันสารเคมีกระเด็นเข้าสู่ดวงตานะคะต่อไปจะถามนะคะ สัญลักษณ์พวกนี้ ติดอยู่กับอะไรคะ ในแผนกมีไหม
เอ่อพวกมีถังขยะ
อะไรนะ
<laughs> มีถังขยะไง
มีถังขยะเนาะถังขยะมีอันไหนคะ
เคมีเปล่า
ถังขยะมีอันนี้ใช่
เออเออ
อันอันตรายอยู่
ไหมมีอีกไหมคะ นอกจากถังขยะ
แมสแมสมีไหม ไม่เคยเห็น กัดก่อนมือ
แต่ก่อนมีอยู่ตรงไหน
ลองทำบุญเหรอเนี่ย ฮะ เราพูดก็กินไป
ในแผนกมีเจลล้างมือไหม